โอ้โหพี่ทอมโชว์ปลาอะไรครับผม
ปลาอย่างปลาขาวปลาขาวหางแดง
อันนี้ปลายัง โอ
นี่ไง้ไม่มีจะลุ่งก็ได้ปลา
<laughs> ไม่มีจะลงก็ได้ปลาเพื่อนว้าพี่น้องนี่ โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอายังไงครับพี่ทอมเอายังไงนะ
โอ้ยปวด
คุบเอาเลยนะครับผมคุบเอาเลย
เอาปวดจะอะไรเนาะ
นี่พี่ทอมคุบเอาเลยนะฮะ
โอ้ มือ
กินดิบได้ไหมปลานี่
โอ้ยหนูไม่ใช่ปอบนะจะกินปลาดิบ
<laughs> นึกว่าจะกินปลาดิบโชว์นะครับผม
ไม่
จิโร่ก็ยังกินดิบเลยนะฮะ
อาจิโร่ อืม
น่ะน่ะน่ะเอานี่มานี่มามันโด่งขึ้นแล้ว
เอามันบ่ฮูดเนาะมันบ่ฮูดต้องฮูดถูก
อ๋อโด่งขึ้นแล้วนะเอานี่ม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 า
เฮ้ยแล้วหมานปลาเฮ้ย
เอาถุงมาใส่ใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้มาตึกปลาก็ได้ปลาเหมือนกันนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอากำลังกิน
มันตัวใหญ่
สวัสดีตอนบ่ายสามโมงที่สดใสนะฮะหลังจากที่ฝนฟ้า หยุดลงนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูวิถีชาวบ้านนะครับผม ที่กำลัง ตึกสะดุ้งนะครับผมเมื่อเช้านี้ฝนตกแรงๆนะผมสืบเนื่องมาจากพายุเข้านะผมเป็นพายุฝนนะที่กระหน่ำหมู่บ้านของพรานหมีนะครับผม นี่ พามาชม ปลา สดๆจากทุ่งนา อู้ปลาบอนสวโอ้โหแม่นเนาะ
น้ำโบน
น้ำบอนเนาะนึกว่าปลาบอนสนดอก
น้ำโบน
อันนี้น้ำห้วยนะครับผม น้ำห้วยที่มันไหลเข้ามา
เบโบ
<laughs> เออ ได้บาทละตัวสองตัวแล้วเมื่อเช้านี้ได้หลายบ่เมื่อเช้านี้นะ
หลาย
อันนี้รอบสองบ่ อันนี้ได้สาของเพื่อนนี่ของเจ้า เออนี่ครับผมอือหือปลาสดๆเลยนะฮะดินเดียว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  พึ่งเว้นนี่ อันนี้มีแต่ปลาขาวทั้งหมดนะผม อันนี้เป็นปลาขาวนะฮะ นี่โอ้ยนี่ครับผม ไหลตะลูดตะลูดลง <laughs> ยังไม่ถึง สามสิบวินะฮะก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ ป่ามันตื่นน้ำบ่ นี่ มาอีกแล้วนะฮะ อันนี้ตั้งแต่มื้อเช้าบ่ตัวนี้
สอง
โอ้อันนี้รอบสองเนาะอันนี้ถ้าคนมาเอาอีบ่ หรือว่าปลาเว้นซื้อ
นี่เอามือ
โอ้เสี่ยวมือแล้วเนาะ อืมนี่ครับผม เอามือเฮ็ดปลาแดะบุเรนเอาเลยกินอันนี้ เห็นปีงก็คือสิตัวน้อยพอเนาะ
โอ้ยปีงนะ
อืม โอ้ดองขึ้นก็มีเนาะดองความ เจาะมาอยู่ป่าโบนี่เลย นี่ครับผม น้ำกระพด โอ้ป่าเข้าเขาปืดหมดแล้วฝั่งนี้ เอาจนป่าเข้าปืดเนาะโอ้ยนี่ครับผม ป่าเข้าจนปืด
น้ำได้เอาปืน
<laughs> ฝนก็กำลังมาอีกเช่นเคยนะครับ ฝั่งนี้หมอกก็เต็มเลย ไอ้เหมยเข้าไปซื้อเลอแล้วไอ้เหมยนะ เอามือได้ป่ามันเหนาได้ป่ะ <laughs> บอกมือจะเถือป่าเหนาเด้
เอา
ไปเอาปลากลับมาส่งเมื่อส่งเมื่อเซอร์ตู้เย็นเว้นแล้วก็ลงมาใหม่เนาะบัดนี้ ดารามาแล้วครับดารามาแล้วพี่ทอมของเรานะฮะกำลังเดินทางลงมานะครับผม มามาพี่ทอม คือว่าจะไปขุดจีโร่
ไม่เคยตุก
นี่พี่ทอมเรามาแล้วครับพี่ทอม
แม่อ่อนนี่มาตึกปลาเหรอ
นี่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 จะดุ้งนี่เอาสิ
โอ้ยหนอมันหนอบ่เป็น
<laughs> ขุดจีโร่เป็นก็ต้อง
ปลา
ตึกปลาเป็นสิครับ
อ้าเดี๋ยวนี้มันตึกป่า
เอาหน่อยไหม
ฮะ
บริษัทคุจิโร่
พอได้ไปแล้วมันนี่ฝนตก
<laughs>
โอ้ยไฟดับตั้งแต่ตีห้าเนาะ
ไฟดับตั้งแต่ตีห้านะครับผมโอ้โห
นุ่มนุ่มนี่ นุ่มนี่ อยู่แต่ได้นี่
โอ้ยนี่มันโดดขึ้นในเคฟ
สุดยอดสุดยอด
แหม่เออ
อ่ะพี่ทอม พี่ทอมลองสักบาท
ไม่ ไม่ เบิ่งเขาตึกนะดีแล้วเบิ่งอีนุชตึกนะดีแล้ว
โอ้ยจะจะขุดแค่จิโร่ใช่ไหมครับไม่มาตึกปลาเลยใช่ไหมฮะ
เออแม่นแม่น
มาฮามาจะได้ตัวนี้ มึงที่หันได้พักหลายนึง โอ้ยแล้วเราเอามือเป็นโศกกระตาเลย เอามือแล้วนะ มาอุตเสากู
นี่ผมปากขึ้นนี่
เก็บไปได้ไหม ปลามันดอกไอ้ตีกูนะ
<laughs> เออป่ามันดองป่ามันดอง
อีเลนมึงไปอ้ยู่ไหนมาอี
โอ
อืม
กู กลับมา
ไปจะบนลงเลนอ่ะนี่นะ
ไป
เอาไปเพิ่นว่า
คู่บ่อยู่ก็เลยได้มาดึกเถเลิก
คู่บ่อยู่แสดงว่าหนีคู่มาสิ
โอ้
<laughs>
โอ้ผู้อันผู้คนนั้นมาสอนไปนะครับ
อืมเออนี่แม่นี่แม่นี่แม่
มุม โอ้ เอาเลยแม่เหรอ
<laughs>
เตี้ยนี่กูปากก็บ่ได้ค่ะ
โคตรปลา
โอ้เล็บคุณนายเล็บคุณนาย มาคุบปลา เล็บคุณนายมาคุบปลานะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
นู้นมาละคักเลยเมื่อกี้นะ
อืม
โอ้ยนางนอนอะไรได้ เขาได้จังหลายได้จังหลาย
นี่บาทละตั้งหลายตัวเลยนะฮะ
ปีกได้ปลามันมีแต่ปลาสูตรปลาขาวมุน
เออปาก เออมึงนางทางละ
ปูนฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ โอ้
โอ้
ได้ไหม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 
ลูกสองตัวหมดเลยนะ
นั่นมันคุบเลยนะ เอามือแกง
<laughs>
โอ้ย
เอารูดเอาจับ
เอาจะบ่ถุงนะบ่
หาถุงรูด
บอกเอาคือเรา
เอามึงที่พลากันอ้ำยกเอา
อืม
น้ำไปหาป้ามัดเนาะ
อืม
แอนนี่
ห่างเขาขึ้นมาอีสอ่ะ
โอ้ยมึงก็ได้
มันเป็นรอบ
มันคงมาดูเลยเนาะ
โอ้ยป้ามัดคือเข้าเต็มๆเลย บอก
ลงลงเราเอามือไปกระตา
เต็มเต็มเต็มกระต้าเลยบ่
บ่เต็ม
<laughs> ได้บ้านละสิบได้บ้านละสิบ โอ้โอ้ยออกหมดแล้วยกสาโพดเนาะ
มันค่าค่าทั้งนะ
ต้องน้อยกว่านี้บอก
โอ้ พอดีจะลงสำเนียง
ตึกป่าได้หลายให้ดูด้วยวะ
นี่เห็นบ่
เออบ่ได้หาแต่ตัก เอาไหลขึ้นนั้นเลย
ขี้ก็ต้องเอาออก
โอ้ย
โอ้ได้ปลาสูตรผู้
หารถ
เอารถค่ะลงบ้านแล้ว
อืม
ได้พักในบักเลน
<laughs>
มาเบิ่งถึงละ
โอ้ดองขึ้นแล้วผู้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 พี่น้อง
นั่นหนูไว้กูได้ตัวใหญ่เด้อนี่
บ่ปีงเลยนุช
เดี๋ยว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 
อ้าว น้อง
<laughs>
ได้ตัวใหญ่เด้อแน่
โอ้โหพี่ทอมโชว์ปลาอะไรครับผม
ปลาเนี่ยปลาขาวปลาขาวหางแดง
อันนี้ปลาอย่าง โอ
นี่ไงไม่มีจะลุ่งก็ได้ปลา
้ <laughs> ไม่มีจะลุ่งก็ได้ปลาเพิ่นว่าพี่น้องนี่ โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอายังไงครับพี่ทอมเอายังไงนะ
โอ้ควร
คุบเอาเลยนะครับผมคุบเอาเลย
เอาควรจะพูดได้เนาะ
พี่ทอมคุบเอาเลยนะฮะ
โอ้ มือ
กินดิบได้ไหมปลานี่
โอ้ยหนูไม่ใช่ปอบนะจะกินปลาดิบ
<laughs> นึกว่าจะกินปลาดิบโชว์นะครับผม
ไม่
จิโร่ก็ยังกินดิบเลยนะฮะ
อาจิโร่
ไม่มีเลือดบ่
น่ะน่ะน่ะเอานี่มานี่มาดองขึ้นละ
เอามันบ่โหดเนาะมันบ่โหดต้องโหดคือ
อ๋อดองขึ้นเยอะนะเอานี่ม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 า
เฮ้ยเราหมานปลาเฮ้ย
เอาถุงมาใส่ใช่ไหม
นั่นเล็กจังบ่อยู่น่ะนั่นอันนู้นอันนู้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 น
ไม่มีไม่ได้มาตึกปลาก็ได้ปลาเหมือนกันเนอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอากำลังคิด
หักมันตัวใหญ่
มึงจะเอาเหรอบอก บอก มึงจะมึงจะเอาบ่
แยง เอาเราไปแล้ว
เอาเพื่อป้าหมาจะคุก
ที่สามเอ็ด
เมื่อจะเป็นพระอันปลาไผ่ก็สิบ่เอานะ
มันก็หลายตัวเขาตื่มกันนะวะ
เวลาถูกก็ย้ายอยากคุกเฮ้ยไม่ได้มาตึกปลาก็ได้เก็บนั่นเห็นไหมน่ะ
โอ้ ตะโจบเอาอยู่นี่นะ
เฮ้ยแต่ว่านะปลาปูตกลงก็ดี
โอ้ปลาก็ตื่นดีแล้ววะ
โชคอะไรแล้วเนาะ
เราก็ถูกบ่ได้เจ้า
มันเหลือกระตาอะไรนะ
มันบอกว่ามันบอกว่า
ไล่ไปให้ เอาเลยแม่โยนเลย โอ้ย
เอามาอยู่ในฮันเหรอ
ไม่ได้มาตึกไม่มีจะลุ่งก็พอได้ปลา
เอาไหมจะลุ่งนะเดี๋ยวเอาให้
พี่ทำพี่ก็ว่าเนี่ยพวก่
ไม
นึกว่าจะเอาจะลุ่งนะผมจะเอาจะลุ่งให้เลยพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่จะเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งกระตุกเจ้าของ
นี่ครับนี่ครับโอ้โห
ปลาเรามีแต่ปลาใหญ่
สุดยอดสุดยอด
กินข้าวกินน้ำอยู่ฮัน
กินอะไร
ก็มอง
<laughs>
เขาก็มีคนเอาลงมาส่งเพิ่นว่าเอานั่น
อืมข้าก็ฟัง
นี่ครับ
สองอัน
พามาดูฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้
อ่าจ้องมันนี่อะไร
เออเบิ่งอะไรฟัง
จ้องมา
ครับ อ้าวบ่ได้ช่วยบ่ ช่วยนะครับพามาเบิ่งฝั่ง โอ้มีปลาแค่ กระปูก็เอา
อืม
จ๋า
บ่ปลาขาว
น่ะพันละมีไปกับมาเลย
ว่าแม่ปลาซิวเข้าเหรอ
ปลาขาว
โอ้จะเขาปลาซิวเข้าเขาปลาขาววัน
ปลาขาวเมื่อไหร่เรา
เทวดาได้เทวดาน้อยเทวดาใหญ่ เห็นว่าพี่อยากมือเดี๋ยวเป็นเหมยแล้ววะ
ลงได้ไหมเออไปโดน โอ้ปลาเรามีแต่ปลาขาว
เออของเรามีแต่ปลาขาวอันนี้มีแต่ปลาซิว เงียบเอาเหรอ มีความพอได้ย่อพอได้หมุน
โอ้เอาพูดอะไร โอ้
โอ้ดอก เออ
โอ้ยกระบุลงไปเนาะมันจะดุ้งกว่านี้น้อย เบิกได้ไปไงก็บ่ได้เลย โอ้ บดมือแล้ววะมือนี้น่ะ บ่ได้หนีแล้ว
อืม เออว่า
เที่ยวข้ามองรถ
<laughs> เหม็นนะ
ไล่สัก โอ้โดกเลยโอ้เอาไปแม่ทั้งนั้นก็ได้โอ้ คืออะไรเออ โอ้เสี่ยวปลาทักษะสะดุ้งน้อยๆนึง
ปลาโขเอาซะเลย
แล้วเอาปลาบึกมันก็บ่ได้แล้ว
เออ
โอ้เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวได้ไหม
เนาะ เอาไข่โดกมาไว้ไหม
ได้ไหม พูดขึ้นมาแล้ว ไปเบื้องหน้านะว่ามันนั่นมีคนป่า
เอาปีนี้เจ้าเอสนาในวักนะ
บ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ด
หมดเป็นเอ็ดว่าเนาะ
เออทางมันสบายเราเฮ็ด
อืม
ปล่อยเราเฮ็ด บ่ได้เฮ็ด
มาคนจะเสา เต็มแล้วบ่เต็มกระต้าแล้วบ่
อ้าวปลายนบัดมาอีกเลย
ติดมันเลิกจากรถไทยมาเอาก็มาเอาอยู่
จะดุ้งเป็นหยัง ดุ้งใหญ่บ่
ติดงานแล้วไปเอ็มเอ้ยเซ็งมาไปไม่เยอะมาเอาเอามื่อขาย
เออก็เอาเมื่อขึ้นไว้เนาะ
โอ้ยก็เจ้ากว่าก็ได้มาเอาเมื่อขาด
เออ เอามื่อขาย
เห็นแล้วเอาเมื่อขายอยู่ดีเราไปโอ้ฮะ
อืม
โอ้ย
อย่ามันดอก
จอดไปนี่หลายปีแล้วนี่เอา ตึกบ่เนาะตึกบ่เนาะอืม
เหม็นเนาะ
ดอกมาตัวใหญ่ก็บ่ดอกอยู่บ่ที โอ้ปลา
มันยังกี่ดองตัวใหญ่พออีเม
พวกขี้เมืองปลา เฮไปว่านอยู่นี่ ว่านได้พูดน้ำไหลนี่ เบิ่งมันจะขึ้นนะ
เราบอกว่าเราเบิ้ง
เอาเอาเอาอยู่ โอ้อะไรทางนั้นโอ้ยขับเลย
มันข้อเตะข้างนั้น
ไปก็ไม่ ไปก็ไม่หยัง
อือฮึ
ป้าเอ้ยยายที่ยายฐานแล้ว
โอ้ยบงป่าทื่อของของเราน่ะ
ป่าถือแล้วนะแล้วเราจะบ่อยากมือ
นี่แต่ปลาขาวนะเว้ย
จะดุงอีเหมยเลย
เห็นโต
ผู้มันอยู่เทิงผู้
ได้บุญบโยโลด
ยอแล้วแหล้ว
อันนี้เซ็ตบาดโอ้ โอ้ไปได้ก็เป็นตะโยนะบ่
มันเป็นตะยอแล้วก็มันถือตะบองเดียว
ปลาขาวทั้งเบิด
ก็มันบ่ถือ
เราก็ถือ
ขนาดเขาก็อยู่แล้วว่ะ ได้ฮะแหละได้อยู่ นี่แต่ป่าขาว
อืมขึ้นไปเลยฮะ โอ้โหโอ้โห
สุดท้ายอยู่มัดมือ
โอ้ย
ฮอตดึกกูมาดิ
โอ้ยเราสิยาง่ายเฉพาะ เบ็ดเราก็ถือมาเลย เอ้าเรามีป้านี่เฉพาะนี่
มันถ่ายไว้อยู่หันเลย
เจอจังเลยละ
เมื่อก่อน เมื่อเอาเมื่ออาบน้ำไปทานรับลูกแล้วเนาะแม่ตึกค่ะตึกแล้วจ้ะตึกแล้วมัน
โอ้ โอ้ยจังเลยก็แม่งหมูดวนลงน้ำแล้ว
โอ้ยหัวดูดบุหูไปใหญ่แล้ว แม่โอยมาแล้วหาอยู่แต่คันพี่ ลูกใหญ่เวลา ป้าเดียวก็ป้ายอดหลาย ได้บอกปลาปลาขาวทั้งหมดบ่
โอ้
จะลุกไปทางหนึ่งบ่
ได้นะ ปลาขาวก็ภาพของ
จะลุกไปพังผุนบ่
คือนกแม่ป่าเขาแล้วนะ
โอ้พอเบิ่งอันนี้ ใส่ก็ได้ โอ้ยเบิ่งนะเสียทุกอย่างมาให้แล้วนี่
คนไปอยู่ทางภาคพี่ จะดุ้งร้อยน้ำมาอยู่ภาคพี่ไปหาประโยชน์แล้วอย่า ป่าจะดุ้งไว้ของบัวได้อัน
คนจะไปที่ใดบ่
โอ้ป่าบุกเนาะเฮ้อดองทึกเสย
เฉยบ่
เอ้ยป่าเอ้ย ทึกกับของทึกแต่เนาะ
บ่ได้พันมาใช่เนาะ
เบิดบ่ปิ้ง
เออบ่เป็น
มันก็ บ่หนึ่งกับสองบ่สามบ่สี่ โอ้นั่นก็ได้ปลากระเดิด
โอ้ยชักชักลุบแล้วพวกนี้นะ
ว้า อ๋อดามีเอ้ย ปลาที่เรามากินล้ม